หลังจากนั้นมันก็ มีปวด เล็กๆน้อยๆมาตลอดแต่เราคิดว่าเป็นความดันต่ำ มีซื้อไวน์มากินบ้าง เวลาเข้าห้องน้ำรู้สึกเหมือน เจ็บแป๊บๆแป๊บๆหายใจ แรงๆหน่อย มันก็จะหาย แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ผ่านไป 2-3 วันก็ รู้สึกชา ชาที่แขน ข้างขวาเยอะ ข้างซ้ายก็มีเหมือนกัน แต่ก็ พอ สักพักหนึ่งอ่ะมันก็จะหายไปไปเป็นหายๆอ่ะ ผ่านมาอีกประมาณ3 วันเริ่ม พูดไม่ชัด สิ่งที่เราจะสื่อสารออกไป สมองพูดไปแล้วนะแต่ว่าปากไม่พูด เป็นอีกคำหนึ่งออกมา ก็ รู้สึกว่าน่าจะผิดปกติแล้ว ก็เลย เริ่ม อยากจะไปหาหมอแล้ว
วันนี้ได้กลับบ้านแล้วใช่ไหมคะ
หมอบอกให้กลับแล้ว
รู้สึกยังไงบ้าง
อยากกลับไปนอน
ป๊าเรามีอาการยังไงที่ว่าจะให้มาพามาโรงพยาบาลน่ะ
วันนั้น ไปทำงาน ผลัดบ่าย เริ่มจาก ไปฝากแบงค์เริ่มนับเงิน แต่ ไม่สามารถนับเงินให้จบได้อะ เหมือนสมมติว่า ปึก 100,000 แบบเนี้ย ก็ได้ประมาณ 80-90 ใบทำไมนับ ครบแล้ว 100,000 แต่ว่ามันหายไปเยอะเลย แล้วก็นับใหม่หลายรอบมากนับใหม่ 99 98 ไม่ครบ100สักทีแบบเนี้ย ก็เลยใช้วิธีการนับทีละใบ ทีละใบ ทีละใบ จดไปมั่ง แค่นับไม่ครบอย่างเดียวแล้วก็ไปฝากแบงค์ที่เหลือไม่นับแล้ว เพราะไม่สามารถนับได้แล้ว แล้วก็กำลังจะไปฝากแบงค์ ที่ปรึกษา ของร้านใช่ไหม
FC ใช่ไหม
FC นั่นแหละเขาก็ ให้มา audit เงินให้หน่อย ก็ ใช้เวลา audit ประมาณ2 ชั่วโมง FC บอกว่าทำไม เครื่องทำงานช้าจัง สมองแทบจะไม่ทำงานแบบเนี้ย นับแล้วนับอีก แต่เรารู้สึกว่าเราทำงานอยู่ตลอดนะ แต่ว่ามันลืมว่านับแล้วหรือยัง อะไรแบบเนี้ย มัน FC บอกเดี๋ยวมาช่วยนับช่วยนับ ประมาณ2 ชั่วโมง แล้วก็ FC บอกว่าทำไมเป็นอะไรผิดปกติหรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกับแกเยอะเพราะแกต้องไปทำงานต่อ แล้วก็ ไปฝากแบงก์ต่อ ไปก็มี ปัญหาเกิดขึ้นบ้าง ธนาคาร ที่เราต้องใช้ในการฝากแบงก์ error วันนี้ไม่สามารถฝากได้ประมาณ2 ชั่วโมงอะไรแบบเนี้ยเราก็รอไปก่อน แล้วก็ต้องไปฝากที่ธนาคารอื่น แบบเนี้ยแล้วก็รู้สึกว่า อยู่ในที่เย็นๆน่ะ เราจะ หงุดหงิดน้อยลงแล้วก็ มีปัญหาน้อยน้อยลงอ่ะเหมือนกับสมองมัน ได้พักอะไรแบบเนี้ย ก็เลย พอกลับมาทำงาน วันนี้เอ้ยวันนั้นน่ะส่งเดลิด้วยนะ พอรู้สึกว่ามันร้อน เหมือนได้พัก ก็มา ทำงานต่อในวอแบบเนี้ย พอวันนั้น จะกลับบ้านแล้ว ทำงานในวอเสร็จแล้ว แล้วก็เติมฟูเสร็จแล้ว แล้วก็จะกลับบ้านแล้ว แล้วก็ ขับรถไปเองนะ รู้สึกว่ามันแบบพออยู่ในวอแล้วมันเย็นสบาย เรารู้สึกเหมือนแบบไม่ปวดหัวอะไรแบบเนี้ย ก็ไปอาบน้ำนอน เอาลูกเข้านอนแล้ว ก็กิน ลงมากินข้าว แล้วก็จิบไวน์นิดนึง เพราะยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรตอนนั้นอะ แต่พอขึ้นมานอน รู้สึกชานิดๆหน่อยๆ แต่ก็นอนหลับสบาย เหมือน ไม่ตื่นมาเลยนะ ช่วงนั้นประมาณจนถึงตีสี่ ประมาณเกือบตีสี่ พอมารู้สึกว่า หนาวๆแล้วก็มาดูลูก ว่าลูก ห่มผ้าหรือเปล่า แล้วเข้าห้องน้ำไปฉี่รู้สึกว่าตัวเอง ช้ามากขึ้น แล้วก็ เวลาพูดเวลาอะไรแบบเนี้ยจะร้องเพลงในห้องน้ำร้องไม่ได้ รู้สึกว่าเฮ้ย หลงหลงลืมลืมตัวหนังสือ จะโทรไปหาแฟนจำชื่อแฟน ไม่ค่อยได้แบบเนี้ยอยู่กับใครตอนนี้อะไรแบบเนี้ย ก็เลย พยายามนึก ใช้เวลาในการพิมพ์ไลน์ส่งไปหาน้อง ใช้เวลาในการโทรหาแฟน นานมากว่ากว่าจะจำได้แล้วก็บอกเขาว่าเราเป็นอะไรแบบเนี้ย ก็กว่าจะได้ไปโรงพยาบาล แฟนก็มารับ ก็ถึงมือหมอแล้ว